รหัสต่อไปค่ะคุณพี่ 2036 ค่ะ 2036 ตัวนี้เป็นงานไซส์ใหญ่ค่ะ มีสายคล้องแขนนะคะ สายคล้องแขนสายหิ้วนะคะ คุณพี่ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่งค่ะ ความสูงอยู่ที่ 4 นิ้ว ไซส์มาตรฐานใส่แบงค์พันได้ไม่ต้องพับปลายนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะมีสายคล้องแขนนะคะ หรือว่าสายหิ้วให้ 1 อันนะคะ คุณพี่อันนี้หิ้วแบบนี้เลยเข้าแขนได้นะคะ จนถึงข้อศอกเลยถือออกงานหิ้วไปงานค็อกเทลปาร์ตี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้หนังของเขาเป็นงานหนังวัวพิมพ์ลายลิ้นจี่ค่ะกันรอยขีดข่วนนะคะ ราคาป้ายเต็มค่ะอยู่ที่ 1,700 ค่ะ ซื้อในไลฟ์สดค่ะ คุณพี่ราคาออนไลน์ค่ะ 1,290 บาทคุณพี่ด้านหลังค่ะ 1 ช่องล้วงนะคะ เปิดฝากระดุมค่ะ คุณพี่จะใช้เป็นงาน2พับก่อน จะเป็นงานช่องธนบัตรกว้างๆนะคะกางพนังออกได้ 2 ชั้น เป็นพนังเรียบนะคะอีก 1 ชั้น ด้านบนมีพนังเรียบอีก 2 ชั้น ช่องการ์ดอีก 5 ใบค่ะ ช่องซิปหนาๆอีก 1 เส้น ตัวนี้ช่องซิปปากกว้างมากนะคะ รูดเปิดไปนะคะ ปากกระเป๋าคือกว้างเลย แล้วก็มีช่องพนังกั้นตรงกลางให้ด้วยนะคะ ผ้าซับในของกัญญาจะเป็นงานผ้าทอลายแบรนด์กระดุมด้านหน้าค่ะ เปิดออกมาเป็นงาน3พับค่ะ เป็นงานอัลบั้มการ์ดนะคะ2ข้าง2ฝั่งเลย และมีช่องพนังล้วงให้เพิ่มเติมทั้ง2ข้างเลยค่ะ ฝั่งนี้มีให้2พนังนะคะ คุณพี่ให้ดูใกล้ๆ มันจะเป็นปึ๊บๆอย่างนี้2ช่อง และอีกฝั่งหนึ่งค่ะมีอีก1ช่องพนังกว้างๆ ตัวนี้มีที่เสียบปากกาที่เสียบดินสอนะคะ เสียบไปเก็บปากกาดินสอ ราคาป้ายเต็ม 1,700 ราคา CF ค่ะ 1,290 บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ คุณพี่สีพร้อมส่งนะคะ สีบอสตัน เขียวเข้มตัวนี้มีใบสุดท้ายแล้วค่ะ 2036 ค่ะ สีมอคค่าค่ะ สีมอคค่าน้ำตาลอมเทานะคะ ตอนนี้มี 2 ใบสุดท้ายค่ะ สีแดงค่ะคุณพี่ตอนนี้มี 3 ใบสุดท้ายนะคะ นอกนั้นยังพอมีประมาณ 10 กว่าคิว 20 คิวนะคะ อันนี้สีกากีค่ะคุณพี่ ถัดไปค่ะ สีดำค่ะ นะคะ และสีสุดท้ายค่ะ คือสีน้ำตาล